อยากรู้ไหมก็คือให้จำแบบนี้ไปเลยก็ได้ว่า เนี่ยเขาคือคำเดียวกัน หน้าตาเหมือนกัน สะกดเหมือนกันใช่ไหม ออกเสียงเหมือนกันด้วย บางทีหน้าตาเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันก็ได้นะ ก็คู่แรกที่ครูโซเฟียจะให้ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าเขาเป็นยังไงคะ หน้าตาเหมือนกัน คู่นี้ออกเสียงเหมือนกันด้วย แต่ความหมายไม่เหมือนกัน เดี๋ยวครูโซเฟียจะบอกความหมาย แล้วก็จะให้ตัวอย่างประโยควิธีการใช้คำเหล่านี้ด้วยนะคะ โอเคขอบคุณที่กดติดตามค่ะ โอเค คู่แรกก็คือ B A T ก็คือ bat bat คำศัพท์ง่ายๆ เริ่มจากง่ายๆก่อนนะเพื่อนๆนะ เริ่มจากง่ายๆก่อน คำนี้นะคะเป็นคำนามทั้งสองทั้งสองนะ เป็นคำนามนะ เขียนครูโซเฟียจะเขียนคำแปลให้ละกันค่ะข้างๆ คำนามแรกก็คือค้างคาวนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือไม้ตีค่ะ ไม้ตี ตัวอย่างประโยคเพื่อนๆรู้จักคำว่าค้างคาวใช่ไหมค้างคาวก็เป็น animal ก็คือคำนาม ซึ่งสามารถอยู่ในประโยคก็คือจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประธานก็ได้ หรืออยู่ในตำแหน่งที่มาข้างหลังกริยาก็ได้ ทีนี้ประโยคที่ครูโซเฟียจะให้เนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประธานนะคะทุกคนเป็น subject โอเค A bat flew out of the cave. A bat flew out of the cave. A bat flew out of the cave. โอ้โห He hit the ball with a bat. He hit the ball with a bat. อ่ะ เราจะเขียนให้ Hit the ball with a bat อ่ะ เพื่อนๆว่าสีขาวชัดกว่าไหมคะไหนคอมเมนต์เข้ามาหน่อย